Miyamoto Musashi เป็นนักดาบและนักยุทธศาสตร์ในตำนานของญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็เป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปีคศ 1584 ถึง 1645 ค่ะ และสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานเลยเนี่ยก็คือ การดวลดาบที่ไร้พ่าย เขาชนะการดวลดาบทั้งหมดมามากกว่า 60 ครั้ง ด้วยทักษะที่โดดเด่นและแนวทางเชิงกลยุทธ์ในการต่อสู้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักดาบที่น่าเกรงขามที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แล้วนักดาบมาเกี่ยวอะไรกับ Law of Attraction ล่ะเนี่ย นั่นก็เพราะว่านอกจากที่เขาจะเป็นสุดยอดนักดาบแล้ว เขายังเป็นนักปรัชญาอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าคำสอนของเขามันแมทช์กับ Law of Attraction ยังไง เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้ฝึกฝนตัวเองในชีวิตจริงกันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่คำสอนข้อที่ 1 คุณจะสามารถต่อสู้ในแบบที่คุณพร่ำฝึกฝนตัวเองมาเท่านั้น คำสอนนี้มุซาชิชี้ให้เราเห็นถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆ ที่เราเฝ้าบ่มเพาะและฝึกฝนตัวเองมาโดยตลอด จนมันกลายเป็นนิสัย ทั้งความคิดและความเชื่อที่เราใส่ลงไปให้กับตัวเองในแต่ละวัน มันจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตจริง สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราในวันนี้ คือภาพสะท้อนของนิสัย ความคิด และความเชื่อของเราทั้งหมดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราควรจะฝึกฝนอะไรกันดีเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ปัญญาและสิ่งดีงามทั้งหมดทั้งมวลนั่นเอง Input ยังไง Output ก็ออกมาแบบนั้นเลย ปลูกถั่วงอกไม่มีวันออกมาเป็นต้นมะม่วงแน่นอนค่ะ คำสอนข้อที่ 2 การรับรู้หรือความสามารถในการตีความนั้น มีพลังมากกว่าการมองเห็นเฉยๆเพียงอย่างเดียว ในเชิงยุทธศาสตร์ สิ่งสำคัญคือการมองสิ่งที่อยู่ไกล ราวกับว่าพวกมันอยู่ใกล้ และมองสิ่งที่อยู่ใกล้จากระยะไกล มันหมายความว่าเราจะต้องนึกถึงและรู้สึกถึงความปรารถนาของเรา ราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว และรักษาสภาวะอารมณ์ที่อยู่ในเชิงบวกนั้นเอาไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเจอความท้าทายอะไรที่เข้ามาในชีวิตก็ตาม เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าณตอนนี้ มันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์จากอดีตที่เราสร้างด้วยการเทรนตัวเองมาทั้งหมด คำสอนข้อที่ 3 สิ่งสำคัญคือ ต้องขัดเกลาปัญญาและจิตใจให้ละเอียด มุซาชิเน้นย้ำเรื่องการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การปลูกฝัง mindset ที่เป็นไปในเชิงบวก การมุ่งไปสู่ความรู้แจ้ง ความแตกฉาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญใน Law of Attraction ข้อความนี้บอกให้เราโฟกัสไปที่การพัฒนาตัวเอง การพัฒนารากฐานที่แข็งแกร่งของปัญญา ซึ่งมันจะส่งผลในด้านบวกอย่างมากกับความสามารถในการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนา และความชัดเจนในชีวิต คำสอนข้อที่ 4 จิตใจของผู้เริ่มต้นนั้นว่างเปล่า ปราศจากนิสัยของผู้เชี่ยวชาญ พร้อมที่จะยอมรับ สงสัย และเปิดรับทุกความเป็นไปได้ แนวคิดนี้ชี้ให้เห็นว่าในกระบวนการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง การมีความคิดที่เปิดกว้าง เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการเติบโตและการดึงดูดโอกาสใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมี mindset ของ beginner พูดง่ายๆก็คือ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว แบบว่าฉันเก่ง ฉันเจ๋งสุด ฉันรู้ดีไปหมดทุกอย่าง เราจะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เงียบ นิ่ง ฟัง วิเคราะห์ข้างใน เท่ากับได้กำไรเต็มๆ คำสอนข้อที่ 5 หากคุณต้องการควบคุมคนอื่น คุณต้องรู้จักควบคุมตัวเองก่อน คำสอนนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการควบคุมตนเอง การมีวินัยในตนเอง สำหรับ Law of Attraction มันหมายความว่า เราต้องรับผิดชอบต่อความคิด อารมณ์ และการกระทำของเราเอง เพื่อที่จะดึงดูดผลลัพธ์ที่ต้องการ และมีอิทธิพลต่อผู้อื่นในเชิงบวก ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนใครให้เป็นในแบบที่เราต้องการ เปลี่ยนที่ตัวเองก่อนเลยค่ะ แล้วคนรอบกายก็จะค่อยๆปรับตาม แต่ถ้าเขาไม่ปรับ อะไรที่ไม่ตรง vibration ของเรา ก็จะหลุดออกไปในที่สุด คนใหม่ๆที่แมทช์กับเราในตอนนี้ก็จะเข้ามา คำสอนข้อที่ 6 คิดถึงตัวเองในระดับที่พอดี และคิดถึงโลกใบนี้อย่างลึกซึ้ง คำสอนนี้หมายถึง การเป็นคนที่นอบน้อมและให้ความสำคัญกับการรับใช้ผู้อื่น หรือการสร้างคุณค่าให้กับผู้คน คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากการโฟกัสแค่ตัวเอง ให้เป็นการโฟกัสในมุมมองที่กว้างขึ้น ลองใช้คำถามเหล่านี้กับตัวเองดูค่ะ อย่างเช่น เราจะรับใช้อะไรผู้คนได้บ้าง เราจะสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ยังไงบ้าง การใช้ชีวิตอยู่ด้วย mindset แบบนี้ จะช่วยในกระบวนการ manifestation ให้เกิดไวมากขึ้น เพราะว่าเราได้เชื่อมโยงกับความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม เหมือนกับที่อาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีได้เคยพูดไว้ว่า จักรวาลจะรวมหัวกันช่วยเรานั่นเองค่ะ คำสอนข้อที่ 7 จงรับรู้สิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา คำสอนนี้มันหมายถึงให้เราพัฒนา inner vision ของเราค่ะ ในแง่ของ law of attraction มันชี้ให้เห็นว่าความคิดและความเชื่อของเรามีผลกระทบอย่างมากต่อความเป็นจริงของเรา ก็คือมีผลกระทบต่อชีวิตของเรานั่นแหละค่ะ แม้ว่ามันจะไม่สามารถมองเห็นหรือวัดค่าได้ในทันทีก็ตาม แต่ด้วยการบ่มเพาะความเชื่ออันแรงกล้าในความปรารถนาและการ visualization ของเรา เราก็จะปรับพลังงานของเราให้สอดคล้องกลมกลืนกับผลลัพธ์ที่เราต้องการ และดึงดูดสิ่งที่ปรารถนานั้นเข้ามาสู่ชีวิตในที่สุด และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การคงอารมณ์ที่ยกระดับไว้เสมอ ให้อยู่ใน higher consciousness ตลอดเวลา คำสอนข้อที่ 8 ภาคเพียรในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วหนทางจะเปิดออก คำสอนนี้เน้นพลังของความภาคเพียรและการอุทิศตน ในแง่ของ Law of Attraction กฎนี้ชี้ให้เห็นว่าการยึดมั่นในความปรารถนาของเรา โดยมีการ take action อย่างสม่ำเสมอ เท่ากับว่าเราเปิดตัวเองให้โอกาสพุ่งเข้าหา และทำให้เป้าหมายที่เราต้องการเป็นจริงได้ไวขึ้น จินขอขยายความเพิ่มเติมเรื่อง take action หรือการลงมือทำนะคะ มันไม่ใช่แค่การก้มหน้าก้มตาทำแบบไร้ทิศทาง ทำแบบเหนื่อยจนพลังหมด จนมันกลายเป็นความทุกข์ทรมานแทน แต่จริงๆแล้วมันคือการ take inspired action ซึ่งหมายความว่าลงมือทำด้วยความมีแรงบันดาลใจนำพา ถ้าทำด้วยความเครียดคือผิดทาง อันนี้จูนผิดช่องแล้วค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่จับได้ว่าตัวเองเริ่มเครียด ให้พัก วางทุกอย่าง ไปทำตัวชิลๆสักพักก่อน แล้วเราจะได้คำตอบเองค่ะ คำสอนข้อที่ 9 อย่าจมปลักอยู่กับความเสียใจในสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำเรื่องแย่ๆอะไรก็ได้ แล้วไม่ต้องรู้สึกรู้สาอะไร เป็นคนไร้สำนึกไปซะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่มันหมายถึงว่าเมื่อเราได้ทำอะไรผิดพลาดลงไป ให้กลับมา reflect ตัวเอง ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วรับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดูว่าการกระทำไหนที่เราทำผิดพลาดไป และซ้อมในใจว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เราจะเลือกกระทำยังไงให้แตกต่างออกไปจากการกระทำที่ผ่านมา ให้นึกถึงภาพสถานการณ์และรู้สึกถึงความรู้สึกของการกระทำชุดใหม่ การทำแบบนี้มันก็คือหนึ่งในกระบวนการ transformation นะคะ อย่าจมปลักอยู่กับความเสียใจในสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้ว คำสอนนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการปลดปล่อยความเสียใจ และจดจ่ออยู่กับช่วงเวลาปัจจุบัน ในแง่ของ Law of Attraction การจมอยู่กับความเสียใจในอดีต หรือประสบการณ์ด้านลบ การคิดถึงมันซ้ำไปซ้ำมา นอกจากจะส่งผลไม่ดีในแง่ของสารเคมีในร่างกายแล้ว เราก็ย้อนไปแก้ไขอะไรไม่ได้ด้วย แถมยังมีแต่จะดึงดูดสิ่งที่เป็นด้านลบเข้ามาในชีวิตของเราเพิ่มมากขึ้น สิ่งสำคัญก็คือต้องเปลี่ยนโฟกัสของเราให้ไปอยู่ที่ปัจจุบันและอนาคต คือ inner ของเราต้องรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังอาศัยอยู่ในตัวตนในอนาคตของเราไปเรียบร้อยแล้ว ให้รักษาความคิดเชิงบวกและเชื่อมั่นในความเป็นไปได้ที่รอเราอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คำสอนข้อที่ 10 ในเชิงยุทธศาสตร์ จิตวิญญาณภายในของคุณจะต้องไม่แตกต่างออกไปจากชีวิตประจำวันของคุณ ทั้งการต่อสู้ในสนามรบและชีวิตประจำวัน คุณจะต้องมีความสงบจากภายในเสมอ คำสอนนี้หมายความว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือแค่จัดการกับเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน สิ่งที่สำคัญก็คือ การรักษาความคิดที่สมดุลและสงบ ใช่ค่ะ เราควรจะจดจ่อและตั้งใจกับเป้าหมายของเรา แต่เราก็จะต้องคงไว้ซึ่งความสงบและนิ่งราวกับ the eye of storm คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อารมณ์ของเราก็จะไม่สั่นไหวไปตามสถานการณ์ การมีอารมณ์ที่มั่นคงและจิตใจที่แจ่มใสจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น มีความคิดที่ชัดเจนมากขึ้น และเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในทุกๆสถานการณ์ คำสอนข้อที่ 11 อย่ายึดมั่นในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว ในแง่ของ Law of Attraction มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราจะปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัด ความคิดที่ลบๆ และการผูกติดอยู่กับสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราอีกต่อไป การที่เราปลดปล่อยอะไรก็ตามที่ไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการของเรา และโฟกัสแต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ มันจะเป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับโอกาสใหม่ๆ และประสบการณ์ด้านบวกที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเรา กล่องของเล่นที่แน่นเกินไป เราก็ใส่ตุ๊กตาตัวใหม่เข้าไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มีทางเดียวก็คือ ต้องเอาสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปจากกล่องนั้นนั่นเองค่ะ คำสอนข้อที่ 12 อย่าเลียนแบบตามเส้นทางของนักปราชญ์แต่เพียงอย่างเดียว แต่จงแสวงหาสิ่งที่พวกเขาแสวงหา มุซาชิสนับสนุนการแสวงหาปัญญาและหลักการเบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่น มากกว่าการเลียนแบบการกระทำของพวกเขาทั้งหมดแต่เพียงอย่างเดียว ในแง่ของ Law of Attraction คำพูดนี้ชี้ให้เห็นว่า แทนที่เราจะพยายามเลียนแบบขั้นตอนที่เป๊ะๆของบุคคลที่ประสบความสำเร็จแต่เพียงอย่างเดียว สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราจะต้องเข้าใจและหลอมรวมเข้ากับ mindset ความเชื่อและค่านิยมที่นำไปสู่ความสำเร็จของพวกเขา การนำรูปแบบความคิดและทัศนคติที่คล้ายกันมาใช้ เราจะดึงดูดโอกาสและผลลัพธ์ที่คล้ายกัน และก็เป็นไปในแบบที่เป็นตัวของตัวเราเองอีกด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น จินไม่ชอบออกหน้ากล้องใช่ไหมคะ ไม่ชอบให้คนรู้จักหน้าเยอะๆ แบบว่าจะไปที่ไหนก็มีคนจำได้เต็มไปหมด ไม่ใช่หยิ่งอะไรนะคะ คือจินเป็นพวก introvert แบบ120% อะคือรักความเป็นส่วนตัวแบบเกินเบอร์ประมาณนั้น แต่จินก็ยังอยากทำประโยชน์ในการให้ความรู้ใน YouTube อะค่ะ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ยังอยากทำมันอยู่ดี คือหัวใจมันเรียกร้องอะแต่ถ้าจะให้จินไปพูดหน้ากล้องเหมือนคนที่เป็นต้นแบบดีๆ ที่เราประทับใจเขา จินก็ไม่ชอบอีก คือไม่ใช่จริตเราอะค่ะ แม้แต่ในชีวิตจริงนะคะ เวลาที่ต้องไปเจอใครเนี่ย จินแทบจะไม่บอกใครเลยด้วยซ้ำว่าทำ YouTube ถ้าไม่ได้ถูกถามแบบจี้จริงๆจังๆว่าทำอะไรกันแน่ คือเป็นแม่นางเรื่องเยอะแล้วหนึ่ง โอเค และด้วยประการฉะนี้ จินก็เลยดูตัวอย่างจากอาจารย์บัณฑิตบ้าง จากดร.โจบ้าง จากคนเก่งๆคนอื่นบ้าง และเอาจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยมาปรับใช้กับการพัฒนาตัวเอง อย่างเช่น การพูดเข้าประเด็นอย่างรวดเร็วของอาจารย์บัณฑิต ปณิธานอันแรงกล้าที่จะให้ความรู้กับคนไทยของอาจารย์ ความจริงใจในการให้ความรู้แบบช่องของคุณหมอธนี ความสนุกสนานของช่องหมอเอมที่เล่าเรื่องได้น่าสนใจแล้วก็สนุก แล้วก็พวก energy ของความเป็นพระเอกอนิเมะก็ด้วย อันนี้จินสวมวิญญาณมาเลยนะคะ ตั้งแต่ม.1 เลย จินจะเอา energy แบบพวกความไม่ยอมแพ้กับชีวิตมาใช้
โอ้ย นารุโตะชีวิตนายช่างละม้ายคล้ายคลึงกับเราจริงๆ เราเองก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ ดัตติไบโอ
การตั้งใจฝึกฝนอะไรสักอย่างแบบต่อเนื่อง การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ อย่างช่วงที่ผ่านมาที่หายไปยาวๆก็คือป่วยหนักนะคะ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ แต่แม้ว่าจะเดินไม่ได้และอยู่กับความเจ็บปวดเป็นเดือนๆก็ช่าง แม้จะอ้าปากกินข้าวก็ยังเจ็บปวดสุดๆก็ช่าง แม้จะทำอะไรไม่ได้เลยก็ช่าง แต่จินก็ยังคงมองไปข้างหน้าอย่างเดียว มันคือการมีความหวังอยู่เสมอ มี passion ที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะทำอุดมการณ์ให้เป็นจริง จินอยากถ่ายทอดความรู้ให้คนไทยได้รับรู้ถึงพลังอำนาจในการสร้างชีวิตของตัวเอง เอาพลังกลับเข้ามาหาตัวเอง ส่งต่อความรู้จากสิ่งที่จินได้ค้นคว้าและเรียนรู้มาจากคนที่เขาเก่งๆ คือถ้าไม่ได้ปลูกฝังตัวเองศึกษาความรู้พวกนี้ จินก็อาจจะยอมแพ้ไปแล้วก็เลิกทำ YouTube ไปเลย ในช่วงเวลานั้นก็คงจะโฟกัสอยู่แต่กับความเจ็บปวด โทษสภาพแวดล้อมรอบด้านและคนอื่นๆ เนี่ยพอพูดถึง energy พระเอกอนิเมะแล้วก็จะแบบยาวเลย โอเค จบในหัวข้อนี้จ้า ไปกันต่อกับ Miyamoto Musashi ของเรากันค่ะ อิกิมัส คำสอนข้อที่ 13 วิธีที่คุณรับรู้สิ่งต่างๆ เป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตัวตนเก่า มุซาชิเน้น personal transformation เน้นการ transform ตัวเอง สำหรับ law of attraction คำพูดนี้หมายความว่า วิธีที่เรามองตัวเองและโลกรอบตัวเรามีอิทธิพลโดยตรงต่อประสบการณ์ของเรา การเลือกความคิดและความเชื่อที่เสริมพลังอย่างมีสติและจงใจ วงเล็บใหญ่ๆนะคะ ใหญ่ๆเลย เลือกอย่างจงใจ ถ้าเราเลือกอย่างจงใจ เราจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราและดึงดูดสถานการณ์เชิงบวกเข้ามาได้ การเปลี่ยนการรับรู้ของเราจากแบบที่มีข้อจำกัด ไปสู่ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด เป็นการเปิดประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จ คำสอนข้อที่ 14 อย่าทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์ มุซาชิสนับสนุนคอนเซปต์ของการกระทำที่มีประสิทธิภาพและมีเป้าหมายที่ชัดเจน ในแง่ของ Law of Attraction คำสอนนี้ได้ให้ไอเดียว่า การเอาพลังงานและความสนใจของเราไปอยู่ที่กิจกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเราเป็นเรื่องที่สำคัญ การใส่ใจกับความคิด การกระทำและความตั้งใจของเรา สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดโอกาสและประสบการณ์ที่นำไปสู่การเติบโตและความสำเร็จของเรา การกำจัดสิ่งรบกวนและการกระทำที่ไม่จำเป็นออกไป จะช่วยให้เราอยู่ในสภาวะที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการได้ตลอดเวลา คำสอนข้อที่ 15 คิดด้วยร่างกายทั้งหมดของคุณ เอ๊ะ มันยังไง คิดด้วยร่างกายทั้งหมดของคุณ ในแง่ของ Law of Attraction คำพูดนี้หมายถึงเมื่อเราจะ manifest ความปรารถนาของเรา ให้เราใช้ความคิด อารมณ์ และ intuition ให้สอดคล้องกัน ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือเรียกว่าให้อยู่ในสภาวะ coherence การปรับความคิดและอารมณ์ของเราให้สอดคล้องกลมกลืนกับผลลัพธ์ที่เราต้องการ เราจะสร้างแรงสั่นสะเทือนอันทรงพลังที่ดึงดูดผู้คน สถานการณ์ และทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับเป้าหมายที่เราต้องการจะ manifest ได้อย่างรวดเร็ว ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะคะ ในตลอดระยะเวลาที่จินป่วย ถึงตอนนี้จะยังไม่หาย 100% แต่ก็กลับมาทำสิ่งที่รักได้แล้ว เอาล่ะ จินต้องไปกายภาพบำบัดเบาๆก่อน <laughs> ขอปัญญาจงสถิตอยู่กับท่าน